สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ค่ะจินตนา Channel เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนค่ะคุณผู้ชม อ่า เสียงฝ่ามาแล้วค่ะคุณผู้ชมเอ้ยมือนี้ บรรยากาศรู้สึกร้อนมาแต่เช้าเนาะค่ะคุณผู้ชมสบายดีกันบ่น้อค่ะคุณผู้ชมมือนี้ก่อนที่จะไปลาวพัฒนาเช็คร่างกายให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชม เช็คสุขภาพให้ดีค่ะมื้อนี้เนาะ ค่ะเดินทางไปกับสายฝนมื้อนี้ฝนกำลังจะมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันนี้ค่ะคุณผู้ชม <coughs> จะพาคุณผู้ชมปังบอเนาะค่ะไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแนวทางของอาจารย์แต่ละอาจารย์ค่ะให้มามื้อนี้นะคะ อ่ากันกันมานะคะคุณผู้ชมเพราะอยากให้คุณผู้ชมสมหวังค่ะแต่ว่ายังไงก็ กันไว้ก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชม แนวทางที่ให้มาจากการคำนวณค่ะมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะจินตนาก็จะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะให้คุณผู้ชมไปพิจารณาเอาเองเด้อค่ะ อ่าแนวทางลาวพัฒนา มื้อนี้ครบเซียนเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม <coughs> มี หมอตีปากน้ำแล้วก็ พ่อแต้มค่ะคุณผู้ชมของพ่อแต้มกับเขาเด้อค่ะงวดเมื่อกี้พ่อแต้มกำลังเดินดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เซียนกุดจับค่ะเซียนอุดร นะแล้วก็เซียนอุดรแล้วก็กระเป๋าตุงนำโชคค่ะกระเป๋าตุงนำโชคเพิ่นเปลี่ยนตัวเลขค่ะคุณผู้ชม ค่ะเกือบเป็นลงก่อนนะคะคุณผู้ชมเพิ่นก็เลยเปลี่ยนตัวเลขค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมก็ไปตามตามไปดูกันแล้วกันค่ะคุณผู้ชมว่าตัวเลขแนวทางมันนี้เพิ่นใจมาตัวใดเนาะค่ะเนาะคอยไปเบิ่งนำกันค่ะแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะคุณผู้ชมกดติดตามจินตนา Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจินตนาค่ะคุณผู้ชมไปดูตัวเลขกันค่ะ ค่ะวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม บ่าวแหลมให้ลาวพัฒนามาวันนี้ค่ะวันที่ สิบสาม วันจันทร์ค่ะคุณผู้ชม อ่าเด่นรูดห้าค่ะคุณผู้ชมห้าเน้นๆว่าสั่นค่ะคุณผู้ชม ห้าเน้นๆแล้วก็ จับคู่ให้ค่ะห้าสี่ค่ะคุณผู้ชมห้าสี่นี่เน้นเลยเด้อค่ะจินตนาก็เขียนเอียงสิ <laughs> ตัวเลขก็เอียงไปจัง อ่าห้าสี่เน้นๆค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สองเก้าเก้าสี่แล้วก็สองห้าค่ะนะคะเพิ่นกันเน้นให้คือกันค่ะคุณผู้ชม สองเก้า เก้าสี่ สองห้า จับคู่ให้สามตัว สองเก้าสี่ สองห้าสี่ แล้วก็เก้าห้าสี่ค่ะคุณผู้ชม สองตัวบนล่างเด้อค่ะคุณผู้ชมของบ่าวแหลมค่ะแคปหน้าจอค่ะ ค่ะของหมอตีปากน้ำค่ะคุณผู้ชมหมอตีปากน้ำงวดตะกี้เข้าไหมดูก่อนค่ะ หมอตีปากน้ำค่ะ เอ หมอตีปากน้ำให้เข้าหนึ่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมงวดเมื่อกี้ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะของหมอตีเป็นกับเขาหนึ่งหนึ่งของบ่าวแหลมกับเขาหนึ่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ของบ่าวแหลมก็เข้าค่ะคุณผู้ชมนี่หนึ่งหนึ่งค่ะของบ่าวแหลมค่ะ นะคะตามต่อเด้อค่ะคุณผู้ชมมือนี้แล้วก็ของหมอตีก็เข้าที่หนึ่งหนึ่งเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ ของหมอตีเข้าหนึ่งหนึ่งวันที่สิบค่ะคุณผู้ชมแล้วก็วันที่สิบสามนี้ค่ะวันที่สิบสาม วันนี้ <coughs> หมอตีปากน้ำให้มารูดแปดรวยรูดหกรวยค่ะคุณผู้ชม นะคะ จับคู่ให้ค่ะ บนล่างแปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้าค่ะ ส่วนสองค่ะ ไปส่วนหกนะคะมีสองหก สี่หก ห้าหก เจ็ดหก แปดหกค่ะหกอยู่หลักหน่วยค่ะคุณผู้ชมแปดอยู่หลักสิบค่ะนะคะแล้วก็ระวังเก้าห้าด้วยค่ะคุณผู้ชม ระวังเก้าห้าค่ะอ่ะแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม ไปต่อเลยค่ะไปต่อเลย ไปต่อที่พ่อแต้มค่ะพ่อแต้มให้มาวันนี้ค่ะ ของพ่อแต้มงวดที่แล้วเข้าไหมค่ะคุณผู้ชม ของพ่อแต้มก็เข้าหนึ่งหนึ่งนะคุณผู้ชมป้าดมีแต่ผู้ปังๆค่ะคุณผู้ชมงวดที่แล้วเนาะมีแต่คนปังๆทั้งนั้นเลยค่ะ พาคุณผู้ชมมวนคักมวนแน่หากล่องมาตีใส่เด้อพี่น้องเอ้ยไปลาวนี่มวนคักค่ะไปลาวพัฒนาวันที่สิบที่ผ่านมาวันที่สิบสามมื้อนี้จะปังบ่เนาะค่ะคุณผู้ชม หากล่องหายังไปนำค่ะมวนคักปานนี้เนาะค่ะเข้าทุกอาจารย์ทุกเซียนค่ะ พอพ่อแต้มให้มาวิ่งรูดหกกับเจ็ดค่ะ แล้วก็จับคู่ให้บนล่างหกศูนย์ หกเจ็ด หกสอง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งกันห้าสองแล้วก็เจ็ดเจ็ดคุณผู้ชมจินตนาชอบมากเลยอันนี้ฝันค่ะ งวดที่แล้วฝันว่าโทรศัพท์หาย ไอโฟน สิบเอ็ดกะออกหนึ่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมงวดนี้ฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์นะคะทะเบียนนะคะ เก้าหกสองห้า หาสองมาแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม <coughs> แล้วก็ของเซียนอุดรค่ะของลืมเมืองของพ่อแต้มค่ะคุณผู้ชมเข้าหนึ่งหนึ่งค่ะ สับไปสับมาเนาะจินตนาก็ได้เอ้ย เป็นยังไงเนาะ ค่ะ แล้วก็ของเซียนอุดรวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม <coughs> เซียนอุดรให้มาวันนี้ค่ะ วิ่ง ห้า กับ สอง ค่ะ วิ่ง ห้า ได้แก่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด ค่ะคุณผู้ชม ปกติตัวเลขเพิ่นจะหลายนะคะคุณผู้ชมจินตนาว่า อัน มันหลายค่ะ เอาตะคัดเน้นๆมากค่ะคุณผู้ชมมือนี้เพิ่นคัดมาจะเข้าบอเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจากคำเรียกร้องของจินตนาเองค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้มาปกติมันหลายคู่ค่ะ ลองหน่อยๆคู่ลองเบิ่งจากเข้าบอมือนี้ต้องตามเบิ่งนะคะคุณผู้ชมเพิ่นลดลงสองคู่ค่ะ ให้เหลือน้อยๆค่ะคุณผู้ชมลองดูนะคะ จับตามองเบิ่งก็ได้ค่ะคุณผู้ชมมาจากเขาบ่แต่จังใดก็แล้วแต่ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเพิ่นให้มากก็แค่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางเพิ่นจะน้อยจะหลายก็เบิ่งไปนำกันค่ะ ค่ะวันนี้วิ่งห้ากับสอง ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด สองสาม สองแปดแล้วก็สองหกค่ะคุณผู้ชมเซียนกุดจับ ค่ะแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมจะไปต่อแล้วค่ะ เซียนกุดจับงวดที่แล้วหลุดเนาะหลุด บ่ต้องเบิ่งหรอกเนาะค่ะคุณผู้ชมมันหลุดเนาะมันช้ำใจ ค่ะแล้วก็สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของเซียนอุดรค่ะ เซียนอุดรให้มา เซียนอุดรงวดที่แล้วเข้าที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมเข้าแต่ตัว เด่นตัวหลุดค่ะเข้าหนึ่งตัวเดียวค่ะคุณผู้ชมจับคู่ให้ไม่เข้าค่ะเพื่อนให้สองหนึ่งสี่หนึ่งมาเนาะค่ะสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งไอหนึ่งห้าค่ะคุณผู้ชมที่เพื่อนให้มาไม่ผ่านค่ะคุณผู้ชมผ่านแค่ตัวเด่นตัวรูดงวดนี้วันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเพื่อนให้มา เจ็ดกับสี่ค่ะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ตรงกันหลายเจ้าอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชมตัวนี้ค่ะแล้วก็ห้าสี่ตรงกันกับบ่าวแหลมค่ะคุณผู้ชมสี่สามสี่แปดนะคะแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาของวันที่สิบสามพฤษภาคมค่ะอ่าท่านสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมกระเป๋าตุงนำโชคค่ะอาจารย์กระเป๋าตุงนำโชคไหมามือนี้ค่ะคุณผู้ชม อ่า ที่มันเลอะเทอะเนี่ยจักหน่อยคือเพิ่นเปลี่ยนตัวเลขนะคะคุณผู้ชม เกือบบ่ทันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขกระทันหันว่า วิเคราะห์ดีๆแล้วเนาะค่ะเนาะมือหน้าอาจจะลงสายกว่านี้นะคะนิดนึงนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอาจารย์เพิ่นให้มา อ่าบางที่ลงไปแล้วเดี๋ยวจะได้ลงซ้ำอีกเนาะนะคะจินตนาก็เลยลงช้านิดนึงเพราะว่ารอให้เพิ่นตัดสินใจอยู่ค่ะคุณผู้ชม ก็เลยไปซ่านำกันทั่วขบวนนี้ซ่ามากค่ะคุณผู้ชมจนจะฮอดเวลาออกเนาะไปนำกันคือเก่าค่ะคุณผู้ชมแนวมักแนวชอบเบิ่งให้ม่วนให้เพลินเด้อค่ะคุณผู้ชมแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะถ้าหลุดจินตนาก็ขอโทษขออภัยแทนอาจารย์ทุกท่านนะคะที่ให้แนวทางมาให้คุณผู้ชมได้เห็นในวันนี้ค่ะแต่ถ้าตัวเลขเข้าก็ดีใจนำคุณผู้ชมดีใจนำอาจารย์ผู้เพิ่นเฮ็ดให้มาให้เนาะขอบคุณทั้งอาจารย์และก็ คุณผู้ชมค่ะที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้จินตนานะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ ให้ปังๆในวันนี้กับลาวพัฒนาทุกอาจารย์ที่ให้มาให้เข้าให้ปังเด้อค่ะคุณผู้ชมขอบคุณหลายๆที่เขามาชมมาเบิงค่ะติชมคอมเมนต์เข้ามาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ